สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการชั่วโมงธุรกิจนะคะ วันนี้วันศุกร์ที่ 29 มีนาคม 2556 ค่ะ อยู่กับคุณวรรณเย็นบุตรนะคะ ดิฉันธนวรรณ ปัตตโชติค่ะ
วันนี้ก็จะเป็นวันที่2นะครับของการพิจารณาพระราชบัญญัติเรื่องของงบประมาณรายรับรายจ่ายขออภัยครับเรื่องของพรบที่เกี่ยวข้องกับการให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงิน2ล้านล้านบาทซึ่งเมื่อวานนี้นะครับการพิจารณาวันแรกเนี่ยก็จบไปใช้เวลาประมาณสัก 15-16 ชั่วโมงครับเสร็จสิ้นเอาตอน 1:20 วันนี้ก็เริ่มค่อนข้างจะตรงเวลานะครับประมาณสัก 9:30 น.เนื้อหาของเมื่อวานก็จะหลักๆนะครับจะเน้นไปที่เรื่องของความจำเป็นในการกู้เงินซึ่งฝ่ายค้านก็มองว่าไม่มีความจำเป็นส่วนเนื้อหาในวันนี้ก็เชื่อว่าน่าจะมีการลงในรายละเอียดของโครงการแต่ละโครงการที่รัฐบาลจะมีการนำเม็ดเงินจากการกู้เงิน2ล้านล้านบาทไปใช้เป็นหลักนะฮะ
ค่ะแต่ว่าเมื่อวานนี้ในการอภิปรายนะคะต้องยอมรับว่าคือบรรยากาศบางช่วงบางตอนเนี่ยก็บู๊แหลกลานพอสมควรนะคะโดยเฉพาะฝั่งของรัฐบาลเองเนี่ยก็อภิปรายนะคะแล้วก็พูดถึงความจำเป็นในการที่จะต้องกู้ยืมเงิน2ล้านล้านบาทมาเพื่อที่จะผลักดันโครงสร้างพื้นฐานนะคะในขณะที่ฝั่งของฝ่ายค้านผู้นำอย่างท่านนี้นะคะคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะคะก็ได้มีการอภิปรายแล้วก็พูดถึงข้อสังเกตในบางช่วงบางตอนนะคะที่เป็นการตั้งข้อสังเกตว่าทางฝั่งของรัฐบาลนั้นเนี่ยคือวิธีการในการให้เหตุและผลบางช่วงบางตอนบางอย่างเนี่ยดูแล้วมันไม่ค่อยจะสอดคล้องกันแล้วก็ยังมีความเป็นห่วงนะคะถึงปัญหาการกู้ยืมเงินที่อาจจะทำให้มีหนี้ตามมานะคะแล้วก็มองด้วยว่าจริงๆแล้วมีหลากหลายวิธีนะคะที่รัฐบาลสามารถที่จะทำได้อย่างที่คุณพิสิทธิ์เคยบอกเอาไว้ว่าจะชี้แจงขั้นตอนนะคะอย่างละเอียดว่ามีวิธีไหนบ้างที่รัฐบาลสามารถที่จะทำได้นะคะคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะคะก็ได้พูดถึงภาพรวมนะคะของการอภิปรายเมื่อวานนี้นะคะว่าในการกู้ยืมเงินสูงขนาด2ล้านล้านบาทนั้นเนี่ยมีเม็ดเงินที่เป็นเงินต้นประมาณ2ล้านล้านบาทแต่ว่าจริงๆแล้วจะมีหนี้ตามมารวมจะกับดอกเบี้ยแล้วเนี่ยประมาณสัก5ล้านล้านบาท ก็คือตัวเงินต้น2ล้านล้านตัวหนี้อีกสักประมาณ3ล้านล้านนะคะเพราะว่าระยะเวลาในการกู้ยืมนั้นจะยาวนานไม่ต่ำกว่า50ปีเลยทีเดียวนะคะแล้วจำนวนหนี้ก้อนนี้จะถือว่าเป็นภาระของพี่น้องประชาชนในอนาคตนะคะแล้วพูดถึงเรื่องของการ ผูกร่างพรบฉบับนี้ที่อาจจะมีเงื่อนงำในภายหลังด้วยนะคะก็เลยมองว่าการที่ทางรัฐบาลต้องการที่จะสร้างรถไฟความเร็วสูงแล้วจะทำให้ในระยะยาวอัตรา GDP เพิ่มขึ้นปีละ 4% เพิ่มอัตราการจ้างงานอัตรา 500,000 อัตราต่อปีนั้นเนี่ยอาจจะเป็นสิ่งที่ไม่ใช่ผลดีซะทีเดียวนะคะก็เป็นสิ่งที่ทางคุณอภิสิทธิ์พูดถึงเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะคะก็ต้องยอมรับว่าพูดถึงเหตุและผลว่าจริงๆแล้วเนี่ยอย่างความจำเป็นแล้วก็ความเชื่อมต่อนะคะของแต่ละเส้นทางเนี่ยดูแล้วมันก็ยังไม่ค่อยจะมีคำอธิบายชัดเจนโดยเฉพาะอย่างเส้นทางของรถไฟที่บางช่วงนี่คุณอภิสิทธิ์บอกว่าทำไมจะต้องไปเริ่มต้นที่เชียงใหม่นะคะแล้วทำไมในภาคอื่นเนี่ยมีเพียงแค่บางจุดเท่านั้นถ้าบอกว่าเป็นการเชื่อมโยงโลกจริงๆเนี่ยทำไมบางจุดดูเหมือนมีเงื่อนงำมันก็ไม่ได้เชื่อมโยงซะทีเดียวนะคะแต่ว่ารถไฟเนี่ยเหมือนจะมีทุกภาคก็จริงสำหรับรถไฟความเร็วสูงแต่ว่าไม่ได้เชื่อมโลกไม่ได้เชื่อมไปประเทศอื่นๆอย่างที่โฆษณาไว้เพราะว่าบางจุดบางตอนเนี่ยดูเหมือนว่าอาจจะติดขัดหรือว่าอาจจะขาดซะด้วยซ้ำในขณะที่ฝั่งของการก่อสร้างหรือว่าการเดินหน้าเนี่ยให้เชียงใหม่เนี่ยจากกรุงเทพไปเชียงใหม่เนี่ยเป็นจุดแรกทำไมจะต้องเป็นจังหวัดนั้นก็อย่างที่ทราบกันดีว่าทางฝั่งของพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขามีฐานเสียงอยู่ที่นั่นนะคะ
เป้าหมายของโครงการ2ล้านล้านรัฐบาลเคยบอกเอาไว้ว่าจะเป็นการเชื่อมโยงเศรษฐกิจในภูมิภาคนี้นะครับแล้วก็พยายามจะผลักดันให้ไทยเนี่ยเป็นศูนย์กลางของอาเซียนให้ได้แต่ว่า2ล้านล้านนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นการใช้แค่เฟสแรกด้วยนะฮะก็คือของเดิมรัฐบาลเคยบอกว่าจะเป็นการไปเชื่อมกับจังหวัดชายแดนจากกรุงเทพไปถึงหนองคายเงินก้อนนี้เนี่ยอาจจะหมดลงตั้งแต่แค่จากกรุงเทพไปถึงแค่โคราชเท่านั้นหรือจากกรุงเทพลงไปทางภาคใต้ก็อาจจะไปไม่ถึงบาดังเบซานะครับเพราะว่าช่วงแรกที่มีการก่อสร้างเฟสที่1ก็จะไปถึงเพียงแค่หัวหินและถ้าเกิดเป็นแบบนั้นเนี่ยมันย่อมไม่ส่งผลดีแน่นอนนะครับต่อเรื่องของระบบการขนส่งของบ้านเราอันนี้สะท้อนค่อนข้างชัดเจนนะครับจากมุมมองของทางภาคเอกชนนะครับที่แสดงความเป็นห่วงว่าการออกพรบกู้เงิน2ล้านล้านบาทแต่ว่าการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงเนี่ยไปได้เพียงครึ่งหนึ่งของเส้นทางทั้งหมดสุดท้ายต้นทุนด้านการขนส่งและว่าโลจิสติกมันก็จะปรับลดลงมาเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นครับ คุณทองอยู่คงขันนะครับประธานที่ปรึกษาและก็กรรมการสมาคมขนส่งสินค้าเพื่อการนำเข้าส่งออกก็มองว่าหากทำได้ครึ่งหนึ่งของเส้นทางจริงๆรัฐบาลจะสามารถลดต้นทุนด้านโลจิสติกไปได้เพียงแค่ 0.75 ถึง 1% เท่านั้นครับจากเป้าหมายที่รัฐบาลเคยตั้งเอาไว้ว่าจะสามารถลดต้นทุนด้านการขนส่งให้ได้ 2% จาก 15% ของ GDP เนี่ยให้เหลืออยู่ 13% ของ GDP สำหรับ logistic cost แต่แน่นอนครับว่าหาก logistic cost ลดลงมาเพียงแค่ 0.75 ถึง 1 สุดท้ายราคาสินค้าปลายทางก็คงไม่ได้ลดลงแต่อย่างใด อีกท่านหนึ่งนะครับเป็นประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับคุณพงษ์นรินทร์วนสุวรรณกุลก็มองนะครับว่าระบบรถไฟความเร็วสูงกับระบบรางคู่ แม้ว่าจะเป็นการลดต้นทุนของภาคอุตสาหกรรมได้ก็จริงครับเพราะว่าสามารถควบคุมเวลาได้แน่นอนแต่ถ้ารถไฟความเร็วสูงสร้างได้เพียงแค่ครึ่งทางก็จะทำให้เอกชนนั้นควบคุมต้นทุนค่าขนส่งไม่ได้และไม่มีประโยชน์นะครับเพราะอย่าลืมว่าหากไปภาคใต้ต้องการขนส่งผ่านทางด้านของมาเลเซียไปสิงคโปร์เนี่ยแล้วก็ออกไปทางทะเล หากมีการเปลี่ยนรูปแบบด้านการขนส่งพอขนขึ้นรถไฟเสร็จรถไฟมาหยุดแล้วต้องเปลี่ยนไปใหม่ไปสู่ระบบถนนเหมือนเดิมมันมีต้นทุนที่สูงขึ้นสำหรับผู้ประกอบการและอาจจะเกิดความเสียหายขึ้นและยิ่งถ้าหากไปเปรียบเทียบเรื่องของราคากับสายการบิน low cost ด้วยแล้วถ้าหากว่าราคาของรถไฟมันแพงกว่า low cost สุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับคนก็จะไม่ใช้บริการรถไฟครับก็จะหันไปใช้เครื่องบินอยู่ดี
ในขณะเดียวกันนะคะพอมีกระแสข่าวเรื่องของการลงทุนโครงสร้างพื้นฐาน2ล้านล้านบาทแล้วก็จะคาบเกี่ยวไปในหลากหลายจังหวัดนะคะตอนนี้ปรากฏว่าธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เนี่ยเขาไปเตรียมกว้านซื้อที่ดินเอาไว้แล้วนะคุณโมนาย
ครับ
หลายเส้นทางอย่างที่เราเคยนำเสนอกันไปนะคะว่าไปซื้อที่ดินดักรอเอาไว้เลยนะคะเพื่อที่จะพัฒนาที่ดินในผืนนั้นเนี่ยให้เป็นแผ่นดินทองขึ้นมาได้นะคะแล้วล่าสุดนะคะก็มีการเปิดเผยมาจากทางด้านของนายกสมาคมอสังหาริมทรัพย์ค่ะคุณกฤษ หิรัญกิจนะคะที่บอกว่าตอนนี้เองเนี่ยถ้าไปดูในหลายๆพื้นที่นะคะโดยเฉพาะที่โคราชเนี่ยจะเห็นได้เลยนะคะว่าโอ้โหกระแสผู้ประกอบการรายใหญ่จากส่วนกลางเนี่ยทยอยกันไปซื้อที่ดินบริเวณทางหลวงชนบทที่เชื่อมต่อจังหวัดนครราชสีมาแล้วก็จังหวัดขอนแก่นเนี่ยกันมากเลยซึ่งตรงนั้นเนี่ยเป็นเส้นทางหนึ่งที่รถไฟความเร็วสูงจะผ่านไปนะคะแล้วก็ตรงนั้นเนี่ยบริเวณถนนเลี่ยงเมืองต่างๆที่คาดว่าน่าจะมีการสร้างเสร็จภายในปี 2557 ก็ที่ดินเนี่ยขายดี มากเลยนะคะผู้ประกอบการเนี่ยมีการไปกว้านซื้อเอาไว้เพื่อที่จะทำให้ตลาดในบริเวณนั้นคึกคักสำหรับตลาดอสังหาริมทรัพย์นะคะก็จะมีการทำให้ตลาดบ้านจัดสรรที่อยู่ใกล้เส้นทางนี้ขยายตัวขึ้นด้วยแล้วที่สำคัญปรากฏว่าราคาที่ดินก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นบางที่เนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น2เท่านะคะมีกระแสข่าวมากมายเลยนะว่ามีกลุ่มนั้นกลุ่มนี้ที่เป็นผู้ประกอบการเจ้าใหญ่เนี่ยไปกว้านซื้อที่ดินในขณะที่ทางคุณสัมมาคีตศิลป์ผู้อำนวยการศูนย์ข้อมูลอสังหาริมทรัพย์ก็บอกนะคะว่าการขยายการลงทุนอสังหาริมทรัพย์จะทำให้ราคาที่ดินในจังหวัดใหญ่ในภาคอีสานเนี่ยแพงขึ้นที่จะแพงขึ้นแน่ๆเนี่ยนะคะก็จะมีจังหวัดนครราชสีมาจังหวัดขอนแก่นจังหวัดอุดรธานี คาดว่าราคาเนี่ยจะเพิ่มขึ้นขณะที่ว่าบางพื้นที่เนี่ยอาจจะขึ้นเท่าตัวเลย 100% เลยนะคะในขณะที่การลงทุนในครั้งนี้ก็ทำให้บรรดาภาคธุรกิจอสังหาก็ดีภาคธุรกิจก่อสร้างก็ดีมีความคึกคักมากทางด้านของประธานกรรมการบริหารของบริษัท Powerline Engineering นะคะคุณเสวกศรีสุชาติก็บอกเหมือนกันว่าในฝั่งของเขาเองเนี่ยจะมีการคัดเลือกผู้รับเหมาก่อสร้างจากประเทศจีนไม่ต่ำกว่า 5 รายจะคัดเหลือเพียง 2 รายเป็นพันธมิตรทางธุรกิจในการเข้าร่วมการประมูลโครงงานโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมของรัฐบาลมูลค่ากว่า 2 ล้านล้านบาทนะคะก็คาดว่าน่าจะได้งานบ้างจะมีงานก่อสร้างออกมาเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นตอนนี้ผู้ประกอบการในประเทศเนี่ยไปจับมือผนึกกำลังกับผู้ประกอบการนอกประเทศแล้วเพื่อที่จะ ผนึกกำลังผนึกจุดแข็งแล้วไปคว้างานโครงการของรัฐบาล ซึ่งคาดว่าโครงการก่อสร้างนั้นจะมีมากมายเลยทีเดียวนะคะ อย่างทางด้านของ บริษัทพาวเวอร์ไลน์เนี่ยเขาคาดว่าน่าจะมีรายได้เพิ่มขึ้นในปีนี้นะคะสักประมาณจากเดิมเนี่ยปีที่แล้ว 6,000 ล้านบาทก็เป็น 7,000 ถึง 8,000 ล้านบาท แล้วก็นอกจากนี้ทางบริษัทก็มีแผนที่จะพัฒนาโครงการค้าปลีกเพิ่มเติมด้วยนะคะก็ถือว่าทำควบคู่กันไปอีกหนึ่งทาง ซึ่งถ้าหากว่าพรบฉบับนี้ผ่านสภาจริงนะคะ เม็ดเงินจำนวนแค่ 2 ล้านล้านบาท ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นเท่านั้น จริงๆยังมีการลงทุนอีกมากมาย
ใช่ครับซึ่งวันนี้แน่นอนครับว่าการอภิปรายเนี่ยมันต้องยืดยาวไปเลยเที่ยงคืนโดยชัวร์นะครับแต่ว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมวันพรุ่งนี้ตอนเช้าไม่ได้ไปติดธุระที่ไหนก็อยากให้ดูจนจบนะครับเพราะว่าการลงมติน่าจะเกิดขึ้นหลังเที่ยงคืนแม้ว่าสุดท้ายทางด้านของฝ่ายรัฐบาลเองจะมีเสียงข้างมากอยู่แล้วในสภาแต่อยากให้จับตาดูเนื้อหาที่จะมีการพิจารณากันครับแล้วก็รวมถึงเหตุผลที่ทางฝ่ายค้านทำไมถึงไม่ยอมรับร่างพรบให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงิน2ล้านล้านบาท